ผลงานที่กำลังออกอากาศทางช่อง 3 อยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือเรื่องคงกระพันนารีค่ะ
ค่ะ
ไปงานบวงสรวงอาคมเจอพี่ทรงก็ต้องถามหน่อยนะคะว่ากระแสของคงกระพันนารีหลังจากที่ออกอากาศไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะโอ้โหปรากฏว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะคะ ในโลกโซเชียลค่ะติด1ใน 10 ไทยเทรนด์ใน Twitter ด้วยนะคะก็มีคนพูดถึงฉากบู๊ที่สมจริง มุมภาพและการตัดต่อเทคนิคการพิเศษที่สวยแปลกตานะคะรวมไปถึงเนื้อเรื่องที่เข้มข้นการวางตัวละครที่หลายคนคิดว่าเอ๊ะคนนี้เห็นปั๊บต้องเป็นผู้ร้ายแน่ๆแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทำให้หลายคนดูแล้วก็ผิดคาดไปเหมือนกันนะคะพี่ซ้งก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยกดดันนะคะละครเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีใช้เทคนิคพิเศษค่อนข้างมากแล้วก็การเดินเรื่องฉับไวกลัวเหมือนกันว่าผู้ชมเนี่ยจะไม่เข้าใจตามเนื้อเรื่องไม่ทันแต่ว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ชมที่มีหลากหลายอายุเนี่ยนะคะก็บอกว่าเดินเรื่องเร็วทันใจแล้วก็ปลื้มใจที่
ค่ะ อืม
หลายคนชอบนะคะ หลังจากนี้นะคะจะมีลูกเล่นอีกมากมายที่ทำให้ผู้ชมค่ะตื่นตาตื่นใจที่ดูนี่ยังไม่พอนะ
โอ้โฮ <chuckles> ค่ะ
แล้วว่าเนื้อเรื่องเนี่ยหักมุมจนหลายคนคาดไม่ถึงนะคะ
หักแล้วหักอีกใช่ไหมคะ <chuckles>
ดีใจอะครับเพราะว่าตอนแรกเราก็ลุ้นมากด้วยวิธีของเรารูปแบบการตัดต่อหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเขาก็กลัวกันว่ามันจะคนดูจะไม่รับไม่อะไรปรากฏว่า ไอ้ภาพที่ตัดต่อที่เราหวือหวาของเราเนี่ยปรากฏคนก็ค่อนข้างชมว่ามันฉับไวมันอะไรเงี้ยครับก็มันก็อาจจะติดบ้างนิดๆหน่อยๆเรื่องแบบว่าบางคนก็พยายามจะหาข้อจับผิดอะไรซึ่งนั่นเป็นวิถีของมันเราก็น้อมรับหมดน่ะเพราะว่า โดยละครมันเป็นสไตล์ที่บู๊แล้วมันออกแนวฉูดฉาดหน่อยผสมแฟนตาซีผสมอะไรซึ่ง ไอ้ที่อันนี้ตอนต้นหลังๆมันยิ่งมีเยอะกว่านี้มันจะมีอะไรที่มันบางทีมันจะแตกต่างยิ่งลุ้นอะว่ามันจะรับกันได้หรือเปล่าแต่เราจะทำเพราะว่าเราก็ไฟเรื่องนี้เยอะว่าเฮ้ยมันเราจะทำแบบเนี้ยเพราะว่า ไม่งั้นมันก็เป็นละครบู๊ปกติอะไรที่เราไม่อยากทำแบบนั้นนะค่อนข้างดีมากอะฮะดีกว่าที่คิดเยอะแล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจเพราะว่าตอนนี้มันยังมีเหลืออีกไม่กี่เทปที่ยังตัดค้างอยู่ซึ่งมันเป็นตอนจบมันก็เลยทำให้ไอ้ที่ตอนแรกว่าจะใส่ไม่ใส่ตอนนี้ใส่แน่นอน
ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะคืนนี้ค่ะคงกระพันนารีนะคะก็เป็นตอนที่2ออกอากาศทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารทางช่อง 3 แล้วก็ช่อง 33 นะคะ
ค่ะอะไรที่ยากอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน
ทำค่ะ
พี่ซ้งขอทำนะคะ
ซึ่งเราก็จะลุ้นทุกครั้งค่ะเวลาบอกว่าพี่ซ้งทำเนี่ยนะคะอย่าว่าแต่คุณผู้ชมเลยนะเราเองเราก็ยังลุ้นอยู่นะคะก็ยินดีด้วยค่ะที่กระแสตอบรับออกมาเนี่ยดีนะคะ
ค่ะ อืม